ทีเด็ดจริง
สวัสดีค่ะ ตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกค่ะ เรากลับมากันแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมาก วันนี้นะคะเราจะพามากินอาหารเม็กซิกันนะคะ นั่นก็คือทาโก้นะคะ ที่ร้าน Taco Bell นะคะ
เป็นเมนูใหม่ที่เขาเป็นการผสมผสานกันระหว่างไก่กรอบทาโก้แล้วก็ซอสพริกศรีราชาความเป็นเม็กซิกันกับความเป็นไทยรวมกันมันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนไปลองกันดีกว่า เมนู Taco Bell Naked Chicken Taco ราดซอสพริกศรีราชา Naked Chicken Taco แต่เราต้องอธิบายก่อนตัวทาโก้จริงๆแล้วมันคืออะไร การเอาแป้ง Tortilla มาใส่ไส้ต่างๆ นู่นนี่นั่นเป็นอาหารสไตล์เม็กซิกัน ปกติแป้ง Tortilla มันจะมี 2 แบบก็คือประมาณว่าเป็นแป้งสาลีกับตัวแป้งข้าวโพด แป้งสาลีก็จะเป็นตัวที่เป็นแป้งที่มีความนุ่ม อาจจะเอาไปทำเป็นต่อเป็นเบอริโต้เคสติญาเป็นแป้งที่แบบว่าใส่ชีสนู่นนี่นั่นอะไรไปกับอีกตัวหนึ่งเป็นทาโก้ที่เป็นทำจากแป้งข้าวโพดเป็นตัวหลักเลย แป้งข้าวโพดมันจะให้ texture แบบกรุบกรอบอะไรประมาณนี้เขาก็ทำเป็นชิปทาโก้ลักษณะที่เราจะเห็นบ่อยๆก็คือจะเป็นการเอาแป้งทาโก้ที่ทำจากข้าวโพดอะมาห่อใช่ไหมมันจะกรอบๆรูปร่างหน้าตาโดยรวมเขาก็คือเป็นทาโก้นี่แหละแต่เปลี่ยนจากแค่แป้ง Tortilla มาเป็นไก่ทอดกรอบนะฮะแล้วก็ข้างในก็จะอัดแน่นไปด้วยไส้มีชีสมีผักมะเขือเทศตัวนี้บอกเลยว่าอาหารเม็กซิกันยังไงก็ต้องมีมะเขือเทศเพิ่มความสดชื่นแล้วก็ข้างในเขาจะมีการราดซอสส่วนตัวเราคิดว่าไก่ทอดกับซอสพริกเนี่ยยังไงก็เป็นอะไรที่เข้ากันและได้ยิ่งได้เป็นซอสศรีราชาที่เราคุ้นเคยนะแบบมันน่าจะจี๊ดจ๊าดใช้ได้ละ วิธีกิน สไลด์มันออกมา ซอสเยิ้มๆเลยนะไป ทีเด็ดจริง ซอสพริกที่คุ้นเคยกับไก่ทอดกรอบๆตัวไก่ของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบเนื้อมันไม่ได้หนามากนะแต่ด้วยความที่มันรวมจากสองฝั่งอ่ะก็เท่ากับไก่หนาๆชิ้นหนึ่งได้เนื้อไก่นุ่มๆแต่แป้งข้างนอกที่มันแบบฟูกรอบอ่ะฟูกรอบแต่ไม่ใช่ texture ที่มันแบบกระด้างอ่ะเขาเรียกว่าฟวบฟวบ แล้วทีเนี้ยข้างในไส้เราก็จะกัดเจอผักเจอชีสมันเลยเป็นความลงตัวของไก่กรอบกับซอสเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดๆกินแล้วมันแบบว่าเอ้ยมันไปด้วยกันได้ดีว่ะกัดข้างล่างเสร็จเรามากัด step ข้างบนต่อ
อันนี้คือวิธีกินเลยใช่ปะ นี่ใครบอกมา
ดูในเน็ต เขาวิเคราะห์มาคือมันมีมุมของมันใช่ไหมแล้วก็กัดมุมล่างมุมบนนู่นนี่นั่นไล่ไปเริ่มจะเหลือตรงกลางเล็กๆอันหนึ่งแล้วค่อยมากัดกินทีหลังเพราะว่าถ้าไม่แบ่ง step ดีๆถ้าเป็นตัวทาโก้ปกตินะมันจะอาจจะมีการหักครึ่งหรือการกินยากเกิดขึ้นแต่ตัวเนี้ยคิดว่ามันเป็นไก่กรอบมันแน่นทั้งชิ้นมันไม่มีหักหลุดร่วงอาจจะไม่ต้องตาม step ที่เขาวิเคราะห์กันมาเรามาดูหน้าตาทั้งชิ้นเลยดีกว่า Naked Chicken Taco ซอสเปรี้ยวๆเผ็ดๆกับไก่ทอดกรอบๆ อืม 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 texture ไก่จากที่เราลองกินแบบเต็มๆคำนะจริงๆมันจะให้ texture อารมณ์คล้ายๆแบบพวกนักเก็ตอ่ะเป็นไก่ที่แบบว่าเป็นเนื้อเนียนๆละเอียดละเอียดหน่อยข้างนอกกรอบๆฟูอารมณ์นั้นเลย อืม อืม
อืม
แน่นๆเลยอะ
เฮ้ยไอเนี้ยไอนี่มันหอมมากเลยอะ
อะไรตัวไก่อืม
ไก่ คือตัวไก่มันหอมมากอันนี้ชอบมาก แล้วอย่างที่เจดบอกก็คือไก่ค่อนข้างที่จะเป็น
อืม
texture เหมือนนักเก็ต
รวมกันอยู่ตรงกลางแล้วเจอไส้อีกทีที่มันแบบเป็นไส้ที่แบบเป็นผักเป็นมะเขือเทศเป็นชีสแล้วแบบมะเขือเทศนี่มันเพิ่มความสดชื่นแบบสไตล์เม็กซิกันได้ดีเลยอะ
อืม อืม เฮ้ยอันนี้เราชอบ
เออ
ตัวเนี้ยทาโก้มันคือสดชื่นอยู่แล้วใช่ปะแล้วยิ่งโดนซอสศรีราชาไปด้วยอ่ะมันเลยเพิ่มระดับความแบบสดชื่นแบบความอยากกินต่ออ่ะ
อืม แต่แบบว่ามีความแบบว่าโดดขึ้นมาด้วยความแซ่บจี๊ดแบบคนแบบไทยๆอ่ะเกริ่นกันเลยว่าปกติเราเป็นคนชอบแนวเม็กซิกันอยู่แล้วเราเริ่มจากที่เคยกินครั้งแรกน่าจะเป็นนาโชนะเมนูนาโชก็จะเป็น
อืม อืม
Tortilla chip มีชีสมีพวกกัวคาโมเล่อะไรพวกนี้มันเราเริ่มจากเมนูที่มันสดชื่นไงอันนั้นเราทำเลยทำให้เราติดใจสุดท้ายใครไม่อยากพลาดเมนูเจ๋งๆแบบนี้นะครับให้รีบมาลองกันเพราะเขาบอกว่าอาจจะหมดแล้วหมดเลยนะ
อ้าวไม่ได้อยู่ตลอดเหรอ
ไม่ได้อยู่ตลอดใครที่กลัวพลาดต้องรีบมาลองกันนะครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเนี่ยที่เขาเอาไก่ Naked Chicken Taco เนี่ยมารวมกับซอสพริกศรีราชา รีบๆมาลองกันนะจ๊ะช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมล้างมือพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสให้เหมือนอยู่บ้านให้เหมือนแบบเป็นแฟชั่นชิ้นหนึ่งของเรานะฮะสุดท้ายสำคัญจริงๆคือ ฝากช่องด้วยนะจ๊ะตุ้ยนุ้ยตะลุยแดก